เทเลกราฟ สื่อดังแดนผู้ดีเปิดเผยว่า พรีเมียร์ลีกได้เสนอให้ตัดคะแนนเอเวอร์ตันถึง 12 แต้ม หากพวกเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงในการทำผิดกฎทางการเงิน ซึ่งคาดว่าจะทราบผลตัดสินภายในปีนี้ โดยทางพรีเมียร์ลีกเสนอให้มีการลงโทษอย่างรุนแรง และนั่นอาจหมายถึงการตัดแต้มที่มากถึง 12 คะแนน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเอเวอร์ตันอย่างมาก เพราะในปัจจุบันพวกเขามีเพียง 7 คะแนน รั้งอยู่ในอันดับที่ 16 ของตาราง โดยมีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้น ในเคสของท๊อฟฟี่สีน้ำเงิน จะถูกส่งให้คณะกรรมการอิสระพิจารณา หลังจากที่พวกเขาขาดทุนไป 304 ล้านปอนด์ตลอดช่วงเวลา 3 ปี ซึ่งมากเกินกว่าที่ทางพรีเมียร์ลีกกำหนดไว้ ว่าแต่ละสโมสรจะขาดทุนได้เพียง 105 ล้านปอนด์ในระยะเวลา 3 ปี คณะกรรมการอิสระจะเป็นผู้ตัดสินในคดีนี้ โดยทางพรีเมียร์ลีกต้องการลงโทษเอเวอร์ตันด้วยการตัดแต้ม หากสุดท้ายแล้วพวกเขามีความผิดจริง ซึ่งทางเอเวอร์ตันก็ยืนกรานว่าพวกเขาทำตามกฎ และโต้แย้งด้วยการบอกถึงข้อยกเว้นทั้งหลาย ที่รวมไปถึงข้อยกเว้นด้านการเงินจากช่วงวิกฤตโควิด และนั่นอาจช่วยให้สโมสรรอดพ้นจากความผิด มีบทลงโทษหลากหลายรูปแบบที่เอเวอร์ตันอาจพบได้ ซึ่งรวมไปถึงการปรับเงินและการแบนห้ามซื้อขาย แต่เชื่อกันว่าทางพรีเมียร์ลีกต้องการให้มีการลงโทษอย่างหนักที่สุด หากมีการตัดแต้มจริงก็จะเป็นครั้งแรกบนลีกสูงสุดแดนผู้ดี และน่าจะทำให้หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเอเวอร์ตันยังอยู่ในช่วงการเทคโอเวอร์จากบริษัท 777 Partner หลังจากที่ฟาฮาด มูชิรีตกลงขายหุ้น 94% ของเขาในเดือนที่แล้ว โดยมีการยืนยันว่าดีลนี้จะไม่เจอปัญหาอะไร แม้ว่าทางนิวยอร์กไทม์จะรายงานว่าพวกเขายังไม่ได้ส่งงบการเงินให้ตรวจสอบ และการเทคโอเวอร์ก็ยังต้องได้รับการรับรองจากพรีเมียร์ลีกและ FA อีกด้วย ซึ่งในดีลนี้น่าจะเสร็จสิ้นในช่วงต้นปีหน้า และนั่นจะทำให้บทลงโทษจากเคสนี้น่าจะ delay ออกไปอีกนั่นเองครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง tadgame ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ